สวัสดีครับสวัสดีครับ ถามไทย หลัง หวยออกไปเนาะครับเนาะผู้ใดมีโชคมีลาภ <laughs> บ่ไหวหนาเหี่ยว <laughs> หนาเหี่ยวคอลอยอยู่โอ้ยยุงกัดครับยุงกับบ้าน อ่ะเรารอจักหน่อยนะโอ้ยบ่ถึงเลขก็ให้รอเถอะเว้ย อ่ะ <laughs> เออ อ่ะบ่ถึงเลขก็ให้รอนำแน่เนาะ <laughs> แต่ว่าเอา แต่ละสำนักก็สำนักเนาะครับเนาะก็มีสำนักใกล้เคียงอยู่กับหลายสำนักอยู่นะครับเนาะแต่ว่าของพ่อไวนี่ เขาทุกงวดครับเขาทุกงวดเฉพาะของพ่อไวนะครับเด้อ แต่ว่าตัวพ่อไวเน้นๆไปเป็นดันบ่เข้า <laughs> ตัวบ่เน้นพันเข้ามันเป็นยังไงวะ หอ <laughs> เครียดจังอีเลยเครียดอีหลีเลยเนาะ แต่สำนักต่างๆก็ ใกล้เคียงเฉียดหน้าเฉียดหลังมีใกล้เคียงเฉียดอยู่คือปูลำพะเนียง ให้มา151นะครับนอกจากเฉียดไปแต้มหนึ่ง30กับ46ครับ ก็ถือแต่ศูนย์ตัวเดียวนะครับเนาะเพิ่น แต่ว่า5115มันก็ใกล้เคียงพอไว้ก็ลงให้อยู่เด้อครับเด้อแต่ว่าคันผู้ซื้อขึ้นซื้อลงก็สิได้อยู่ แล้วก็ไปของ อาจารย์นิรนามเนาะครับอาจารย์นิรนามก็ให้เลขล่างมาหาหนึ่งนะครับเลขล่างหาหนึ่งก็ใกล้เคียงผู้ซื้อขึ้นซื้อลงได้ครับได้แน่นอนครับได้แน่นอนเพราะว่าเพิ่นเน้นล่างครับเพิ่นเน้นล่าง เน้น2ตัวล่างครับ แล้วก็ วัดธรรมเสนาพัฒนารามพอไว้ไปจุดธูปได้151นะครับเนาะพอไว้ก็ลงแต่3ตัวให้2ตัวพอไว้ก็บ่ได้ลง ก็ถือว่ามันใกล้เคียงของพอไว้ใกล้เคียงมี1วัดนะครับ แล้วก็ ปู่คำยาทรัพย์นี่ ก็ ถือว่าใกล้เคียงพัดพิษไป3แต้ม <laughs> พิษไป3แต้มใกล้เคียง <laughs> เข้ากลางเจ้าของดอกว่า <laughs> สันดอกว่า <laughs> เอา มีเขาครับมีเขาหลายเด้อครับเด้อของพ่อไหวมีเขาอยู่สองที่ครับสองที่ แล้วก็ของเสี่ยจวนนะครับเด้อเสี่ยจวนเพิ่นฝันว่าเลขออก01เนาะครับเนาะเพิ่นว่าถือเลขล่างหั่นข้างบนเพิ่นซื้อ70มันบ่ถือดันไปถือของเพิ่นครับ70ครับ <laughs> โอ้ยเพิ่นก็ได้เนาะ เพิ่นซื้อ0มันออกตัวไหนบนว่าซั่นออก074ว่าซั่นออก0 078ว่าซั่นว่า โอ้ยซื้อ70บ่ถือบนถือล่าง01ว่าซั่น บัดเดี๋ยวบ่ได้แท้เพิ่นถือบนบัดนี้ครับโอ้เลขเพิ่นฝันเดี๋ยวนี้กลับกันเนาะ <laughs> เอาพอไปสิตามให้เด้อครับเสี่ยจวนเด้อสิตามให้ ตามให้เดี๋ยวก็อีกบ่กี่มื้อครับไปแต่ว่าจะไป สัมผัสเสี่ยจวนไว้ก่อนให้เรื่อยเนาะ แต่ของพ่อไหวนี่มีเขาคือหนึ่งวัดป่าหนองแก้วครับวัดป่าหนองแก้วที่อยู่ฝ่ามือ พระอาจารย์พระ นารายณ์ครับพระนารายณ์พระนารายณ์พ่อไหวไป ที่เฮ็ดอยู่ฝ่ามือกันเฮ็ดเลข0กับเลข5เนี่ยแวบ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 ไปนะครับ พ่อไหวว่าสิเอา0กับ5นำเด้อนะครับ จำได้บ่ครับจำได้บ่คันจำได้ก็แต่ว่าตัวเลขเพิ่นบ่ลงให้ครับเพิ่นไปลง039 539นะครับบัตรเลขธูปพ่อไหวไปจุดได้เท่าไหร่บัดนี้ได้339บัตรเขาเลข3ตัวลอตเตอรี่นะครับเนาะมันเขา3ตัวลอตเตอรี่39 393นะครับ เลขวิหารหลวงปู่ใหญ่พ่อไหวว่าบ่ถิ่มนะครับระวังไว้ระวังไว้1 1991 1551ครับ9559ครับ มันก็ผิดไปแต้มหนึ่งเลขวิหารหลวงปู่ใหญ่เนาะครับเนาะแต่ <coughs> ไปเขาเลขฝ่ามือ พระนารายณ์ครับพระนารายณ์นะครับนะ แล้วก็อีกจุดที่2ที่พ่อไหวไปเฮ็ดไว้ก็ไปหาเอาไว้ที่ รอยพระพุทธบาทบัวเงินครับ รอยพระพุทธบาทบัวเงินเห็นบ่ครับ อยู่ช่องนี้พ่อไหวบ่ได้ลงให้เด้อครับเด้อ พ่อไหวไปลงอยู่ช่องพ่อไหวคนเดิมครับ เพราะว่ามื้อนั้นเครื่องนี้ค่า export อยู่ ค่า export พ่อไหวก็เลยบ่ได้ลงพ่อไหวไปท้ายลงพ่อไหวคนเดิมนะครับผู้ใดติดตามพ่อไหวคนเดิมคนเดิมช่องนั้นก็สิเห็นนะครับเนาะว่าพ่อไหวจุดธูปได้หัน968แต่ว่าเลขธูปอยู่ข้างๆหัน007นะครับ พ่อไหวก็บอกมักกะเล่นนะครับเด้อ0770พ่อไหวก็บอกอยู่นะครับเด้อแต่ว่าพ่อไหวบ่ได้ไปลงเป็นตัวเลขให้นะครับเนาะ พ่อไหวก็ลงแต่968 68ก็มีเขาอยู่2คลิปกับวัดป่า หนองแก้วกับ วัดป่ากับ พุทธบาทบัวเงินแล้วครับของเสี่ยจวนครับ3คลิปบน2คลิป3คลิปครับของเสี่ยจวน เดี๋ยวพ่อไหวสิตามให้1วัดป่าหนองแก้ว2วัดพระพุทธบาทบัวเงิน3ครับเสี่ยจวนครับ เพราะว่าวัดป่าหนองแก้วเขาล่าง รอยพุทธบาทบัวเงินนี่เขาบนนะครับเด้อเขาบน ก็ถือว่ามันก็เขาได้เนาะครับมันเขาก็ว่าเขานะครับมองได้ว่าบ่เขาพ่อไหวก็ว่าบ่เขาครับ ที่ ปู่คำยาทรัพย์กะจุดธูปไป919นะครับเนาะ มันก็ ออกก่อนแล้วค่อยมาจุดได้ <laughs> หยิบธูปผิด <laughs> คันหยิบตัวก่อนพุ่นก็สิได้อยู่แล้วเนาะ แต่ว่าก่อนพุ่นน่ะ หยิบธูปไปหยิบกับรอยพระพุทธบาทบ่เงิน99 991เด้ครับเขาเด้991อะนะ <laughs> มันว่าเขาเด้991งวดก่อนนี่ก็เขาเนี่ยรอยพระพุทธบาทบ่เงินเขามา2งวดติดกันแล้วครับกับวัดป่าหนองแก้วเขามาทุกงวดครับวัดป่าหนองแก้วเขาทุกงวด นะครับเห็นบ่ พอไว้ไปคนเดียวคือคนบ้าไปหาหวยแหละครับแต่ว่ามันก็เข้านะครับเนาะเพราะว่าเฮาไปคนเดียว เฮาไปบอกเพิ่นตามเฮา บอกเพิ่นตามมัน ที่เฮาไปหาครับเฮาตั้งใจไปแบบใดเฮาก็บอกแบบนั้นเฮาบ่ได้ไป แบบ อยากได้แต่เรตติ้งอย่างเดียวคือไปบางคนหลายๆไปเอาเรตติ้งเรตติ้งของพ่อไว้ก็บ่เข้าคือบ่ขึ้นคือเก่าหรอกครับบ่ขึ้นคือเก่ามีคนติดตามหน่อยครับ มีคนเก็บกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยคนเบิ่งหน่อยเบิ่งหยังครับเบิ่งเท่าละ7คน8คน10กว่าคนเท่านั้นนะครับเบิ่งบ่หลายครับ พ่อไหวก็ลืมบัตรสรุปเลขลงไปก็ลืมพระพุทธบาทบ่เงินครับ พระพุทธบาทบ่เงินลืมเลยครับแล้วสรุปเลขลงไปก็เลยบ่ได้บอก แล้วก็มีแต่บอกว่าวัดป่าหนองแก้ววัดป่าหนองแก้วก็เลขตัวนั้นตัวนี้เท่านั้นครับก็บ่ได้ลงให้คือเก่าครับสรุปตัวเลขเพราะว่าไปมัก ฝันครับฝันหวานหลาย เอาฝันหวานหลาย เออ ตื่นยามมื้อเช้านั่นนะครับ มันฝันคือมันบ่ฝันคือมันเจ้าของคิดก็คิดว่าอยู่ดอก โอ้ย 4 โมงแลงแล้ว เลขออก เลขออก ว่าซั่นว่า โอ้ย ออกตัวใดว่าซั่นว่า ออก 419 ว่าซั่น 914 ว่าซั่นว่า 419 914 ว่าซั่น บอกตั้งหกตัวครับ โอ้ย หางมันกับฟ้าครับพี่ มันผีแถวๆ นี้มาบอกครับ มีดไล่ฟันหัว <laughs> โอ้ย มาหาตั๋วให้เสียเงินเสียทอง แฮงบ่มีเงินอยู่ เป็นจั่งใดอั่น ผีอยู่ภูมิอยู่ข้างบ้านพ่อไหวนี่บ่ค่อยดีเด้อครับ มึงมาบัดนี้ มีดสิฟันหัวมึงบัดนี้ มึงมาหามึงดู มึงสิมาตั๋วจั่งซี้ คนแฮ่งรักษาศีล คนแฮ่งบ่มีเงินมีทอง มาตั๋วให้เสียเงินเสียทอง เฮ็ดจั่งใดเป็น โอ้ย เบิดน้ำลายครับ อัน 419 ครับ 419 พ่อไหวเบิดน้ำลาย ลอตเตอรี่เทิงอันใต้ใบไม้ <laughs> ลอตเตอรี่ก็หลาย ใต้ใบไม้ก็หลาย ซื้อหลายครับ ใต้ใบไม้ก็ได้ <laughs> โอ้ย โอ้ย เอา ผู้ใดติดตามพ่อไหวก็สิคือสิได้กันทุกคนเลยดอกครับเนาะ เอา อันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อไหวไว้ครับ ติดตามพ่อไหวนะครับเด้อ คลิปใดพ่อไหวสิไปไสไปไส พ่อไหวสิบอก หนึ่งวัดป่าหนองแก้ว สองวัดธรรมเสนานี่ได้ 151 นะครับเด้อ แล้วก็หลวงปู่พะเนียงก็เริ่มใกล้เข้ามาแล้วครับ หลวงปู่พะเนียงครับ พ่อไหวบ่ถิ่มเพิ่นจักเทื่อเด้อครับ เพิ่นบ่ถึงเพิ่นบ่เข้า พ่อไหวก็ไปเด้อครับ แล้วก็วัดป่าหนองแก้วนะครับ รอยพระพุทธบาทบัวเงินนะครับ แล้ววัดสามกษัตริย์ วัดสามกษัตริย์งวดนี้ก็ได้แต่ศูนย์ตัวเดียวครับ ได้ศูนย์ตัวเดียว เพราะว่าพ่อไหวจุดที่แรกหั่นมันธูปบ่มีตัวเลข ก็แสดงว่าเพิ่นบ่ให้แล้ว แม่ชีเลยบอกว่าจุดใหม่ดูค่าได้นะ พ่อไหวก็เลยไปจุด ว่าที่จริงแล้วคันพ่อไหวบ่จุดก็สิบ่ได้หยังดอก ก็สิว่าเพิ่นบ่ให้เนาะครับเนาะ ก็คือจุดธูปบ่ได้ก็เพิ่นบ่ให้เด้ครับ อย่าไปว่าเพิ่นนั่นนะครับเนาะ เอา <coughs> ติดตามพ่อไหวไว้ครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดแชร์พ่อไหวนะครับ กดแชร์พ่อไหวนะครับ เพราะว่าพ่อไหวถ่ายทอดสดบ่ได้ครับ คันอยากเห็นพ่อไหวถ่ายทอดสดได้ก็ต้องแชร์พ่อไหวนะครับเด้อ เขาสิได้เห็นสดๆเลยครับ เห็นสดๆเลย ไปหั่นไปนี่ พ่อไหวสิเฮ็ดให้สดๆเลยครับ เนาะครับเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็หวัดดีครับ หวัดดีครับ ให้มีโชคลาภกันทุกคนทุกคนนะครับเด้อ